สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมพระเครื่อง ในช่องจ่าโท_เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม เหรียญหล่อเนื้อทองผสมนะครับ สมเด็จนะครับผมพุทธจันโตนะครับพรหมรังสีนะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ นี่ก็คือท่านั่งสมาธิของท่านนะครับ องค์นี้เป็นเหรียญหล่อนะครับไม่ใช่เหรียญปั๊มนะครับเป็นเนื้อทองผสมนะครับ หล่อนี่ก็ทะลุไปหน่อยนะครับผม เป็นเหรียญหล่อนะครับ หนานะครับ เนี่ยมีรอยช่อนะครับ ตัดช่อแล้วก็เจียนะครับผม สมเด็จพระพุทธจารย์โต ทองผสมนะครับก็จะแบบกระดำกระด่างหน่อยนะครับผม เป็นทองผสมนะครับ เชิบ งานผูกพัทธสีมาอุโบสถ วัดโบสถ์สามเสนเก้ากพปีสามห้านะครับ อันนี้ก็เป็นยันดวงนะครับผม อายุพานี่ก็สามสิบปีเข้าไปแล้วนะครับ องค์นี้ก็นำมาเปิดแบ่งปันเบาๆนะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบสมเด็จนะครับผม ก็องค์นี้นะครับผมเปิดราคาไว้ที่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับ ประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับผมแล้วก็มีพระเครื่องในช่องเนี่ย อีกมากมายเลยนะครับผมเชิญเพื่อนๆพี่ๆเข้าไปรับชมพระเครื่องในช่องกันได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ